กองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือจีนนะครับกำลังจะจัดการฝึก Blue Strike 2023 นะครับซึ่งก็จะจัดในประเทศไทยนะครับโดยมีการวางกำลังหลักที่ฐานทัพเรือสัตหีบแล้วก็พื้นที่การฝึกก็จะอยู่ในบริเวณอ่าวไทยนะครับสำหรับการฝึกในปีนี้นะครับก็ขยายขนาดจากปีแรกๆที่ฝึกนะครับเพราะว่าปีแรกที่ฝึกเนี่ยก็จะเป็นการฝึกแค่ของหน่วยนาวิกโยธินนะครับแล้วก็กำลังยกพลขึ้นบกส่วนในปีนี้นะครับการขยายขนาดการฝึกมากขึ้นนะครับเป็นการปฏิบัติการทางเรือค่อนข้างครบทุกมิตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจีนส่งเรือรบแล้วก็อากาศยานนะครับเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็เป็นเรือรบที่ไทยกำลังจะได้รับมอบเข้าประจำการด้วยนะครับก็อย่างเช่น Type 071 นะครับซึ่งก็เป็นเรือหลวงช้างของไทยนั่นเองซึ่งกระทรวงกลาโหมจีนเนี่ยก็กล่าวว่าจะมีการฝึกเพื่อความคุ้นเคยนะครับแล้วก็มี cross helicopter landing ด้วยนะครับระหว่างอากาศยานของทั้งสองฝ่ายแล้วก็เรือรบนะครับอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มทักษะของเรือที่เราซื้อมาจากจีนนะครับก็แบบเดียวกันเลยส่วนเรือดำน้ำนะครับก็ครั้งนี้มีเรือดำน้ำเข้ามาฝึกด้วยนะครับก็เป็นการสร้างความคุ้นเคยให้กับกองทัพเรือไทยนะครับที่กำลังจะเดินหน้าจัดหาเรือดำน้ำจากจีนต่อนะครับโดยคาดว่าเรือดำน้ำที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นเรือดำน้ำชั้นซ่งนะครับซึ่งอาจจะเก่าจากเรือดำน้ำที่ไทยกำลังจะจัดซื้อ1 generation นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เก่ามากนะครับแล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ทหารเรือไทยนะครับได้มีโอกาสฝึกกับเรือดำน้ำจีนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ฝึกกับเรือดำน้ำสหรัฐมาตลอดซึ่งครั้งนี้นะครับก็จะได้รู้ประสิทธิภาพแล้วก็รู้วิธีการใช้งานรวมถึงรู้เทคนิคและก็แท็กติกของจีนนะครับที่จะให้เราซึ่งจีนก็จะได้แท็กติกจากนาโต้นะครับซึ่งไทยเรียนรู้มานะครับผ่านการฝึกไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนส่ง Type 054A นะครับซึ่งเป็นเรือฟริเกตที่ทันสมัยมาฝึกด้วยนะครับก็คาดว่าน่าจะมีการแลกเปลี่ยนก็การฝึกที่ค่อนข้างเข้มข้นทีเดียวในปีนี้ครับ